สวัสดีครับ ช่องรถมือสองราคาถูกขอนำเสนอ Honda Civic ek หรือรุ่นตาโตปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด ครับ เครื่อง ดี สิบหก วาย แปด น้ำไม่ดันควันไม่ไหล เกียร์ออโต้เข้านิ่มเข้าคม เบาะสะอาด แผงประตูสวย พวงมาลัยสวยๆ กระจกขึ้นลงได้หมด วิทยุฟังได้ครบ แอร์เย็น บอดี้สวยเดิมบาง ช่วงล่างเงียบไม่มีดัง โช้คเดิมจัดทรงไม่รั่วไม่ซึม เอกสารครบชุดโอนภาษีกันยาครับ รถอยู่กรุงเทพมหานครท่านที่สนใจก็ติดต่อสอบถามไปยังเจ้าของได้โดยตรงเลยครับ เบอร์โทรให้ไว้ที่ท้ายคลิปแล้ว